เรื่องใหม่นะครับ เรื่องหมอเทพเจ้าผกผัน ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ ดูเหมือนว่าจะแสดงให้เห็นถึงภาพแตกต่างจากชนบท ตึกใหญ่มาก ไฟสว่างขนาดนี้ ค่าไฟเท่าไหร่กัน ฉันต้องใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซที่ในภูเขา กล้าใช้ไฟฟ้าแบบนี้ได้ไง มันเป็นเรื่องน่าอับอายที่ต้องเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เฮ้ ลืมไป มันไม่เกี่ยวกับฉันนี่ ฉันเกือบลืมทำธุรกิจ อะฮึอะฮึมหายป่วยรักษาโรค หมออัจฉริยะตัวน้อยในชนบทรักษาทุกโรค ปวดหัวไข้ขึ้นสมองมีบุตรยากมีบุตรยาก รับรองว่ายารักษาโรค เฮ้ ผู้ชายคนนั้น รักษาคนมีลูกยากได้จริงหรือคะ ได้แน่นอน ฉันไม่ได้บอกว่าจะได้หญิงหรือชาย ใบหน้าของคุณแดงฟันขาวและร่างกายของคุณบวมอ้วน ที่สำคัญคือกระดูกเชิงกรานที่ใหญ่ของคุณ แวบแรกบอกได้เลยว่าเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยดี ถ้าคุณไม่สามารถคลอดบุตรได้ นั่นเป็นความผิดของสามีคุณแน่นอน แล้วคุณหมอ ฉันทำยังไงดี ง่ายมาก ง่ายมาก ให้ผมทำให้คุณเอง ให้กำเนิดเด็กอ้วนขาวตัวใหญ่หน้าหล่อๆแบบผม พี่สาวดูสิ เจ้าโง่ คุณกล้าพูดได้ไงว่าฉันทำไม่ได้ แกอย่าหลอกเธอซะให้ยาก ฉันคิดว่าคุณอยากตายวันนี้ เจอนี่ คุณกำลังทำอะไร ดูท่าจะแย่ เพื่อนใจเย็นใจเย็น นั่นเขายังเป็นเด็ก ใบหน้าขาวและหยาบกร้าน น้ำมันผมหนังศีรษะด้านล่างไม่เสถียร ที่ฉันพูดยังคงมีกลิ่นเหม็นวิ่งเข้ามาหาฉันซึ่งเป็นอาการไตพอง คุณยังต้องรู้สึกปวดท้องน้อยทุกคืน แม้แต่หัวของคุณก็ควันมาก ฮึ เดี๋ยว คุณรักษาภาวะมีบุตรยากได้จริงหรือ สามีของฉันควรทำยังไง อะไร ต้องการการรักษาหรือไม่ สามีของคุณหายไปแล้ว เขาไม่ได้ไตพองหรือ พี่ชาย ฉันไม่ได้ว่าคุณ ความอัปยศของไตคืออะไร ไตไม่พองหรอ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไตบกพร่องในกรณีของฉัน และไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผู้ชาย คุณมาและให้ฉันดูดีๆ รักษาพี่สาวคนโตคนนี้ให้อยู่ได้ทั้งคืน เสร็จหรือยังหมอ พี่ชายคนโตคนนี้ฉันตรวจความเจ็บป่วยของคุณ ไม่ใช่ไตพองง่ายๆ คุณเกิดจากความจริงที่ว่าประตูยางเปิดกว้างและประตูแก่นแท้ไม่ได้ล็อก และความเจ็บป่วยที่มีมาช้านาน ซึ่งก็ประมาณ 5 หรือ 6 ปี อาจมีปัญหาทางด้านจิตใจบ้าง รู้ได้ทั้งหมดจริงเหรอ มา ฉันมีขวดยา รับประทานวันละ 1 เม็ดทุกคืนหลังจาก 5 วันอาการป่วยของคุณจะหายขาด ถ้าอย่างนั้นจงมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่มีอะไรที่เด็กผิวขาวคนโตให้กำเนิดไม่ได้ คุณ ยาของคุณราคาเท่าไหร่ ฮึฮึ 300 300ถูกเกิน ต้องโกหกแน่ ฉันไปหาโรงพยาบาลดีกว่า 250 200อย่าเพิ่งไป 100ราคา 100 100ก็น่าลองนะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะซื้อยา 1 ขวด ว้าว อาจารย์ในที่สุดฉันก็หาเงินได้ อยู่ได้สักคืนหนึ่ง ยานี่ได้ผล ฉันก็ไม่รู้ สุภาพบุรุษคนนี้ ฉันจ่าย 1,000 ขอซื้อยาขวดนั้นได้ไหม ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา คุณทำได้ทั้งหมด มียา 5 เม็ด คุณสามารถทานได้ทั้งหมด 4,000 พี่สาว ฉันได้ยามาแล้ว ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาเลยได้เลยนะครับ ผมจะทำต่อไปเรื่อยๆ เรื่องนี้ก็ตอนเยอะอยู่นะครับ ประมาณ 50 กว่าตอนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป